สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็คือเรามาแต่งประโยคที่เกี่ยวกับสนามบินที่คุณตุ๊กตากำลังทำงานอยู่นะคะก็ I work in Singapore ออกเสียงว่า Singapore Airport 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 อย่างนี้นะคะ I work at อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ตำแหน่ง
Work in
I work at food handler
work
at Z loud Z loud ส่วนวันนี้ there is there are there is there are เนี่ยแปลว่ามีทั้งนั้นเลย
แรก
มีอะไรบ้าง มีน้ำตกขนาดใหญ่ใน airport There is a big waterfall in the airport แล้วเราก็คุยกันว่าคำนี้อ่านว่า the airport ใช่
ดี เปลี่ยนจาก
There are many food in our lounge นะคะแล้วอะไรอีก
the เป็น the
There are many buildings at the airport. There are many shops for shopping. There are many procession of skytrain in the airport. คำว่า the เราจะใช้เมื่อเราพูดคำนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้พูดถึงสิงคโปร์ airport แล้วพอจะพูดซ้ำอีกครั้งก็เลยย่อเป็น the airport เฉยๆ
ก็เลยเป็น
เพราะเรารู้เราเจาะจงว่ามันก็หมายถึงสนามบินนี้แหละ สิงคโปร์นี่แหละนะคะมีอยู่ที่เดียวนี่แหละที่เราพูดกัน
เราพูดถึงกันตอนนี้
แล้วใช้ ณตอนนี้แล้วใช้ the อีกครั้งเมื่อของชิ้นนั้นมีชิ้นเดียวในโลกใบนี้ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ The sun the moon นะ The CD <laughs> The CD มีคนเดียวในโลก
The
อย่างนี้นะคะ
เป็นการได้
ได้อยู่ อย่างเช่นมีอีกไหม รถคันนี้เป็นรถที่ฉันรักมาก มีคันเดียวในโลกฉันรักเธอมากรถคันนี้ You are the best car นะคะ แล้วก็อะไรอีก You are the best friend เธอเป็นเพื่อนที่ดีและสุดยอดของฉันแต่
อืม
คำนี้อ่านว่าอะไรนะ the ไหม ไม่ the ต้องเป็น the university เพราะว่าตัว U เนี่ยไม่ได้ออกเสียงออ่าง ไม่ได้ออกเสียงสระ ก็เลยเป็นอ่าน the เหมือนเดิม และแน่นอนว่าเวลาจะพูด
แต่ว่า
a and the เราก็ใช้ a อย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เราไปฝึกแต่งประโยคแบบฝึกหัดที่
ก็ค่ะ
4กัน
ได้ค่ะ
แบบฝึกหัดที่ 4เนี่ย เราจะเน้นเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ family นะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของ บวกกับ family เวลาเรา จะแสดงความเป็นเจ้าของของอะไรเราถนัดแล้ว อย่างเช่น เราอยากบอกว่านี่ปากกาของฉันนะ My pen, your pen, our pen,
Your
their pen, his pen, her pen, its pen สังเกตตรง
is is
it ด้วยนะคะว่า เขาจะมีการเติม
is
s นะ ไม่ใช่ it เฉยๆ แต่เป็น its ที่มี s ด้วยนะคะ เหลือไว้ตรงนี้นะ ทีนี้เวลาแสดงความเป็นเจ้าของ นี่ไง แอบเขียนไว้ตรงนี้ให้แล้ว แอบเขียนตรงนี้ไว้ให้แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาแต่งประโยค
ค่ะ
เขารักภรรยาของเขา ข้อ 1
He love he wife
ภรรยาใช่ไหม ภรรยา
ค่ะ
อยู่หน้าไหนนะ
Love his
ภรรยา แต่เราก็รู้แล้วแหละคำมัน อยู่ใน Family ของเรา เราก็ จำได้แล้วเนาะ เป็นคำที่เราเจอในชีวิตจริงบ่อยอยู่แล้ว ก็จะเป็น
ใช่ He love he wife his wife He love his wife
โอเค <laughs> มีเทรนเนอร์อยู่ข้างๆใช่ไหมคะ เกือบผิดไปแล้วเมื่อกี้ He love ออกเสียง
Wife
love นะคะ
Love He love his wife
His wife ต่อไป
เป็น his
พ่อแม่ของฉัน ของฉัน my
My parent, my parent
parent
C parent parent
แล้วก็
My C C her
เก่งมากค่ะ ต่อไป
ของเขาคุณ He brother hit him.
His brother
อ๋อ His brother his brother hit him.
Teach ตรงคำว่า teach เนี่ยเนื่องจากตอนนี้ประธานของประโยคเป็นคนคนเดียวคำว่า
His
teach ก็เลยต้องเติม s ใช่ไหมคะ เติม s แต่การเติม s ของคำว่า teach ซึ่งเป็นเสียงตอนท้ายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเติมแค่ s อย่างเดียวมันจะฟังไม่รู้เรื่อง มันจะฟังไม่รู้ว่าเติมแล้วนะ teach อยู่แล้วไง เสียงมันอยู่แล้ว ก็เลยเติม es ค่ะ เพื่อจะอ่านเป็น
อ๋อ
teaches teaches teaches
Teacher
ค่ะ จะมีเสียงเบาๆ His brother teaches him.
He He brother teach him.
His his his
His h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 is brother teaches him.
ต่อไป ป้าของเขาต้องการจะหยุดเขา
Auntie he want to stop him. His auntie want to stop him.
คำว่า want จะต้องมีการเติม s ไหมคะ เติมค่ะ เนื่องจาก
เติม
ประธานคนคนเดียว ทีนี้ aunt เนี่ย
ค่ะ
เราจะ auntie ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ย เวลามีคุณป้าที่รักก็จะเรียก auntie ใช่ไหมคะแต่ภาษาอังกฤษก็มีแต่คำว่า aunt อย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าภาษาทางการ ต่อมา
อัน
เพื่อนของคุณเกลียดฉัน
เพื่อนของคุณเกลียดฉัน Your friend เอ๊ะเกลียดภาษาอังกฤษอะไร Daily hate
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 friend hate me.
โอเค ต่อมา หล่อนช่วยแม่ของหล่อน
หล่อนช่วยแม่ของหล่อน
หล่อน
She help her mother.
ต่อมา พวกเรารักลูกชายของหล่อน
พวกเรา We love
ลูกชายของหล่อน
ลูกชาย son her. We love her son.
ถูกต้อง
อ๋อ her son.
สลับที่กันนิด นึงนะคะ
We love
ค่ะ
her son.
ตายายของพวกเขา
ตายายของพวกเขา Grand the
Their grandparent
Grand
grandparent
Grandparent name.
คิดถึงก็คือ
Miss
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 พวกเขา
Their
พวกเขาที่เป็นกรรม จาก they เป็น
Them.
them โอเค หล่อนคิดถึงสามีของหล่อน
Their She miss her husband.
โอเค
ใช่ไหม
ตรงคำว่า miss เป็นยังไงฮะ ต้องเติม s ใช่ไหมคะ ต้องเติมไหมคะประธาน
ต้องเติม es ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ต่อมา น้องสาวของเขาคนหนึ่ง ต้องการจะพบคุณ น้องสาวของเขา
น้องสาวของเขา
ของเขา
โอเค
His
His sister want to meet you.
His sister.
His sister want to meet you.
โอเค ต้องเติม s ที่ไหนคะ Once.
Wants to meet you.
ต่อมา พ่อของฉันโทรหาฉัน
My father call me. My father call me.
เก่งมากค่ะ
Call.
ต่อมา คุณเกลียดลูกสาวคนหนึ่งของพวกเขา You
You เขียนภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
hate
Hurt
hate
hurt hate
hate
hate hate
ค่ะ
hate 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 You hate their son daughter you have
นะ
their daughter.
ทีนี้ลองออกเสียงให้คุณครูฟัง ออกกำลังกายลิ้นกันนิดนึง ข้อ 1 ถึงข้อ 12
โอเค เริ่มเลยนะคะ He love he wife.
No.
My
His wife. His
His อ๋อ his เอาเสียงสูงนะ He love his wife. My อันนี้อะไรนะพี่เจเรียกอะไรลูก
Parent
Cat
parent.
Cat พ่ออ๋อ parent. My parents see her. His brother teach him.
Teaches him.
Teach him. His brother teaches him. His aunt wants to stop him. Your friends hurt me.
Hate.
Your friends hate me hate
คราวนี้
Your friends
ทำเสียงแบบพันธมิตรคราวนี้ลองทำเสียงแบบพันธมิตร
me
She helped her mother. We love her son. ลองทำเสียงในคอภาษาอังกฤษถ้าอยากปรับสำเนียงก็แค่ปรับเสียงให้มันทุ้งๆแค่นั้นเองค่ะ ลองดู นะคะ
He love
เยี่ยม
ไว้
ใช่เลย
He love He love
<laughs> Her son.
ตอนนี้เหมือนแบบ
<laughs>
ค่ะ
ใช่เลยใช่เลยเสียงแบบนี้เลย
มา ตรงไหน
สำเนียงนี้เลย
He love
Her son.
My passion
โอเค
ถึงไหนแล้วคะ
ข้อ8ค่ะ
แต่ Their กัน Tanner Miss
Their grandparent
Miss Day
grandparent
Parent Their grandparents miss her เอ้ย
grandparent
miss they miss them
ค่ะ
Their grandparents miss them She miss her husband. His sister want to miss you. My father call me. Your head their thunder.
Daughter daughter ลูกสาว
Daughter daughter
โอเค อ่ะ
Your head
their daughter คราวนี้
daughter
มาฝึกอ่านคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ
My daughter
มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ อันเนี้ยที่ติดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย family
Family
father
Family ครอบ Father
mother brother
Mother
sister
Brother Sister Son
son
อ๋ออันนี้ daughter ที่มาพูดผิดมาชอบเป็นกันเดอกันเดอ
<laughs>
daughter friend friend friends boyfriend girlfriend grandfather grandmother
ถูกต้องมีอีกนิดนึง husband
อ่า
husband
husband husband wife
wife wife
wife wife
cousin
wife
cousin
hun hun
cousin
cousin cousin
uncle
cousin อันนี้พูดยังไงนะคะ อันนี้
uncle
อัง
uncle
uncle เอ้ยครูคะทะเลาะกับสามีบ่อยมากเลยที่นี่เรียกอะไรรู้ไหมครูรู้ไหม
เรียกว่า
ลุงนะที่นี่เรียกนะ uncle uncle
อ๋อ <laughs> uncle uncle
มันเหมือนเวลาไปไทยตัวเล็กเขาจะเรียกลุงใช่ไหมว่าเขาจะเรียกของไทยว่า uncle uncle แต่พอมาสิงคโปร์พ่อเขาบอกว่า ไม่ใช่ uncle นะ uncle
อ๋อที่นั่นใช้ uncle เนาะ
งงเนาะ
เหมือน aunt ค่ะ aunt ก็จะเป็น auntie ใช่ไหมคะที่นั่น
อา
อ่า aunt
ใช่ค่ะ uncle อัน
auntie
อันอันอัน
<laughs> อ่า
อัน parent parent
ค่ะ
parent นี่เนี่ยนี่แหละที่ชอบพูดผิด parent รวมเป็นพ่อแม่เลยเนาะ
ค่ะ
grandparent
แล้วก็
เอออันนี้ไม่ค่อยได้ยินนะคะเป็น sibling sibling นะคะ
sibling หมายถึงไม่ค่อยได้ยินค่ะหมายถึงพี่น้อง
sibling ค่อยได้
พี่น้องท้องเดียวกันพี่น้องแม่แม่เดียวกันเพราะว่าไม่ได้หมายถึงผู้ชายหรือผู้หญิงปกติเราจะใช้
sibling อ๋อ
sister กับ brother ใช่ไหมถ้าเรารู้อะว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ว่า sibling เนี่ยเหมารวมทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ
อ๋อ sibling
ค่ะ
I have อย่างนี้เหรอคะฉันมีพี่น้องอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ sibling ไม่คุ้นเลยเนาะคำนี้เนาะไม่ค่อยได้ใช้นะว่าอย่างว่า sibling อืม
ทีนี้ คุณตุ๊กตามีหลานไหมคะ มีหลานแบบ
มี มีค่ะ
หลาน
มีหลานแล้ว
เป็นป้าเป็นอาลูกของน้องชายผู้ชายผู้หญิงคะ
ลูกของน้องชาย ผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย nephew nephew
Nephew
ค่ะ
Nephew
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 ผู้หญิง
Nephew
niece
Niece อ๋อ This is niece like that เนาะ
ค่ะ แต่ถ้าต่อไปมีหลานแล้วตัวเองเป็นย่า
Niece
ตัวเองเป็นคุณย่า จะใช้คำนี้
อ๋อ
เนี่ยค่ะ หลานย่านะคะ grandson
อ๋อเป็น grandson
ค่ะ ถ้าเราเป็นคุณย่าแล้วนะคะ จะเป็น grandson แต่ตอนนี้เราเป็นคุณป้านะ
อืม
คุณป้าเราก็ my nephew
Nephew
ใช่มีหลานชาย
เป็น อืมมันจะต่างกัน
แล้วก็ เดี๋ยวต่อให้อีกนิดนึงนะคะ มันที่จริงก็เรื่องครอบครัวมีเยอะกว่านี้อีก อย่างเช่น สามีเราอ่ะ เป็นลูกเขย ใช่ไหม son in law
ค่ะ son in law
แปลว่าลูกเขย
ลูกเขยของแม่
ใช่ค่ะ ลูกเขยของแม่ย่า
son in law son in law
ค่ะ ลูกสาวก็
อืม
daughter in law
daughter in law
เดี๋ยวเอาหน้าไหนดี เมื่อกี้ daughter อยู่ไหนคะอ๋อนี่ไง son กับ daughter แล้วก็ เขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ law เนี่ยแปลว่ากฎหมายค่ะ
ได้ค่ะ
law คำนี้ปกติจะแปลว่ากฎหมายนะคะ
ค่ะ
อ่านว่า law แปลว่ากฎหมายก็คือ
อ๋อ
ลูกชายในทางกฎหมายก็หมายถึงลูกเขยอ่ะที่จดทะเบียนกันแล้วกับลูกสาวเราอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมคะ
เอา
แต่ว่าทีนี้อ่ะถ้าสมมุติว่า
นึกภาพออกก็เลยเป็น son in law
ใช่ค่ะ
รอ
law ที่แปลว่ากฎหมาย ทีนี้ จะมีอีกคำหนึ่งก็คือ mother in law
Mother in law
อันนี้จะแปลว่าแม่เลี้ยง
Mother in law อ๋อ Mother in law
แล้วก็ father in law อันนี้จะแปลว่าพ่อเลี้ยง
อืม อืม แล้ว step father ล่ะคะคุณครู
อ๋อใช่ใช่ใช่เอลขอโทษคุณครูแปลผิดเองค่ะ step ใช่ใช่ คุณครูผิดนะคะคุณครูผิด step father step mother เนี่ยค่ะเป็นแม่เลี้ยง ขอโทษค่ะ อันนี้ต้องแปลว่าอะไร
ถ้าพ่อก็เอย่าก็เป็น
พ่อปู่แม่ย่าเหรอคะ อ่าเดี๋ยวนะ แม่อะไรนะเขาเรียก
แม่ยาย
แม่อะไรนะ
พ่อตา
อ๋อ
พ่อตาแม่ยาย
แม่ยายแม่ยาย แม่ยายกับ พ่อตาโอเค ขอโทษนะ
ตาแม่ยาย
อืม ดีนะเนี่ยที่คุณตุ๊กตาบอกอ่ะ เมื่อกี้เรียกแม่ย่าแม่ย่าอยู่นั่นแหละ อ่ะพ่อตาแม่ยายอืมเรียบร้อย step mother แม่เลี้ยง step father พ่อเลี้ยงเนาะ
ค่ะ เหมือนเตพามาอยู่ด้วยก็มี step father คือพ่อเลี้ยง
ใช่แล้วใจดีไหมครับ step father ใจดีไหม
มากครับ ใจดีมาก
ใจดี มากอืม
หน้าตาไม่หล่อแต่ว่าหัวใจหล่อมากค่ะตอนนี้
หัวใจหล่อมากนะคะอืมเยี่ยมเลยค่ะอ่า ที่นี่ก็มีเพื่อนแต่งงานกับชาวสิงคโปร์เหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้เจอกัน2 ปีเพราะโควิดอ่ะน่าเอ็นดูมากเลย
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าเขาเพิ่งแต่งงาน ยังไม่ได้มีย้ายมาอยู่ด้วยกัน
เพิ่งแต่งงาน ยังค่ะแต่จดทะเบียนแล้วนะคะแต่ด้วยความที่เขายังอยากทำงานอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นแต่งงานกับเฒ่าแก่ร้านข้าวมันไก่ที่สิงคโปร์ทีนี้ก็ คิดดูพอแต่งปุ๊บก็เป็นโควิดกันหมายถึงเจอโควิดก็ไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปีเนี่ยนะเอ็นดูมากเลยตอนนี้ได้เจอกันแล้วค่ะ
โอ้
<laughs>
ค่ะ
ตอนนี้ได้เจอกันแล้ว ก็เลยรู้สึกอยากไปเที่ยวสิงคโปร์อยากตามเขาไปด้วยเวลาเขาไปหาสามีอ่ะ
โอ้
อาจจะได้ตามไปด้วยนะคะอ่า
ค่ะมาค่ะครูสิงคโปร์น่าเที่ยวค่ะครูเหมาะกับการมาเที่ยวสิงคโปร์
อืม ใช่ไหมคะอ่าโอเควันนี้แคปหน้าจอกันดีกว่า เพราะว่าวันนี้มีคำที่ เกี่ยวกับ Family เนาะน่าสนใจ ส่งไปให้นะคะ โอเค แล้วก็วันนี้น่ารักมากนะคะ มีคนมาช่วยตั้งคำถามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เจอกันเวลาเดิม แล้วก็มีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะคะ